Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kepada semua uh, sahabat Ramadaniyun, Saim, kepada saudara-saudari, tuan-tuan dan puan, pada แขกผู้มีเกียรติทั้งหลาย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายนะคิดว่านะครับสำหรับการละหมาดตะเราะวีห์ คงไม่มีอะไรมากนะคืนนี้คงจะบอกว่าผมจะบอกการ เขาเรียกอะไรนะเอ่อเบื้องหลังการถ่ายทำนะฮะที่ผมพยายามพูดทำไมผมพยายามเวลาผมบรรยายผมพยายามที่จะนำเสนอเป็นภาษามาลายูมากกว่าภาษาไทย เอ่อคืออย่างนี้เรื่องของเรื่องนะฮะผมคิดว่าอาจารย์อุสมานเขาก็จะก็จะพูดภาษาไทยไปแล้วนะฮะสำหรับผมผมคิดว่าอยากจะให้พูดภาษามาลายูบ้างนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็บอกที่นี่มันเป็นปัตตานีคนส่วนใหญ่ก็จะพูดภาษามาลายูกันผมก็เลยมาคิดว่า เออจะบอกว่าไม่มีเหตุผลมันก็มันก็เกินไปนะก็คือ คือตั้งคำถามว่าไม่มีเหตุผลอะไรทำไม kecek sama kecek Melayu แล้วทำไมมาพูดภาษาไทยนะซึ่งเราผมไม่ได้บอกว่าเรารังเกียจภาษาไทยนะเปล่านะฮะ เอ่อเพียงแต่ว่ามันมี question mark เยอะเลยนะฮะว่าทำไม ทำไมต้องพูดภาษามาลายูทำไมต้องพูดภาษาไทยนะฮะนี้ผมจะ ฝากบอกทั้งบรรดาพ่อแม่และพี่น้องทุกท่านนะว่า ผมเองก็มีประสบมีมีปัญหาเรื่องของการสื่อสารกับลูกนะฮะว่า คือคืออยู่ผมนี่เกิดเอ่อเอ่อยุคลูกนี่เกิดแล้วก็โตที่นครศรีธรรมราชนะเดิมเป็นคนนราธิวาสแต่ว่าไปทำงานที่นั่นแล้วก็ลูกก็ชินกับภาษาไทย แล้วทีนี้พอกลับมาปัตตานีเนี่ยมันก็ชินกับภาษาไทยนะผมกับลูกก็ คุยกันต้องใช้สองภาษานะในบ้านแต่พยายามพูดภาษามาลายูมาตลอดทั้งผมภรรยาแล้วก็ลูกจะพูดภาษาไทยบ้างพูดภาษามาลายูบ้างก็ปะปนกันไป ทีนี้ผมในฐานะที่เป็น จะบอกว่าอาวุโสก็ได้นะคนหนึ่งนะแต่ว่าอายุยังไม่เยอะนะเพียงแต่อาวุโสในเรื่องของอาจจะวิชาการนิดนึงนะ เอ่อก็เป็นห่วงนะครับที่เห็นบรรดาบรรดาลูกๆหลานๆนะหลานๆลูกๆที่เป็นคนปัตตานีแล้วยังพูดภาษามาลายูไม่ได้เนี่ยผมบอกตรงเป็น เป็นห่วงนะฮะไม่ได้บอกว่าเอ่อ คือคือถ้าภาษาไทยเนาะผมก็ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวเขาเป็นเองแหละแต่ภาษามลายูเนี่ยเกิดที่อยู่ข้างมัสยิดจากบางตีกอเนี่ยแล้วพูดมลายูไม่ได้นะผมผมรู้สึกสำหรับส่วนตัวผมคงจะรับไม่ค่อยได้นะบอกตรงๆนะเพราะนั้นเราอย่าพยายามที่ผมพยายามพูดนำเสนอภาษาไทยภาษามลายูบ้างอยากจะให้ได้ยินนะผมรู้ว่าบางคนเนี่ยพอผมพูดปั๊บลุกขึ้นไปเลยเพราะว่าฟังไม่รู้เรื่องนะ ผมเข้าใจนะฮะแต่ผมพยายามสลับภาษาเอ่อ เพื่อจะให้บางคนที่ยังไม่เข้าใจภาษามลายูนั้น เอ่ออย่างเอ่ออย่างน้อยได้ได้ยินนะฮะนบีบอกว่าต้องฟังนะกุลอาลิมันเอาซามิอันเอารอบีอันบาลาตะกุรอบีอันกุลอาลิมันเอามุตะลิมันเอาซามิอันวะลาตะกุลซารอบีอันอย่างน้อยเป็นคนที่อยากฟังนะ แม่อยากให้เราฝึกฟัง บ่อยๆนะเพราะว่า เพราะว่า มันมีประโยชน์กับลูกของเราเองนะไม่ใช่อะไรหรอกนะผมเนี่ยสอนวงภาษามลายูอยู่ที่มหาวิทยาลัยมอปัตตานีสี่ปีอยู่มหาวิทยาลัยลักษมีสี่ปีเนี่ย คนไทยที่เป็นคนไทยพุทธนะสอนเรียนกับผมมีนี้ก็ได้ดิบได้ดีไปทำงานที่ เค แอล ไปทำงานที่จาการ์ตาเยอะแยะเนี่ยเพราะว่าเขาได้ภาษาได้เปรียบเรื่องของ สิ่งเหล่านี้นะบริษัทไทยที่ไปลงทุนที่มาเลที่ไทยที่อินโดเนี่ยเขาก็ต้องการบุคลากรที่เก่งทางด้านภาษาไทยภาษามลายูเขาก็ได้เปรียบสิครับเนี่ยเพราะนั้นแต่ลูกหลานของเราที่ไปเรียนจากปัตตานีเนี่ยไปเรียนที่ที่ที่ผมเนี่ยไม่ค่อยอยากเรียนนะเพราะว่าเขาป่านด่านดังแค่เจ๊สลายูนะแต่เวลาให้เขียนนะสเปะสปะนะฮะอินตรงนังมาหมดเลยเพราะว่าเราไม่ได้เรียนภาษาแบบทางการไงเพราะฉะนั้นอยากจะฝากเป็นการส่วนตัวว่าเออช่วย นึกถึงตรงนี้ด้วยนะครับฝากทุกคนเลยนะเพราะว่าผมเห็นแล้วลูกๆบางคนเนี่ยพ่อพูดได้แต่ลูกพูดไม่ได้แล้วหรือบางคนเนี่ยคุยคุยในบ้านนะ อยากจะให้คุยเป็นภาษามลายูดีกว่าเพราะว่าเรากินตอนนี้เวลาอยู่อะแบบ จะบอกว่าไม่มีเหตุผลมันก็แรงไปนะคือคือไม่มีเหตุผลนะผมจะพูดภาษาไทยทำไมนี่ปัตตานีเนี่ยผมไม่ได้มีความเป็นชาตินิยมอะไรหรอกแต่นึกถึงอัลลอฮ์สร้าง วะกอบะอิลลิชะอาลิวะชุอูบันวะกอบะอิลอัลลอฮ์สร้างเป็นกลุ่มเผ่าพันธุ์แต่ละเผ่าพันธุ์ถือว่าเขาจะมีภาษาของเขาเองอะนะเพราะฉะนั้นเออ คุณเป็นคนมาลายูสมมตินะคุณก็ต้องพูดมาลายูได้สิประมาณนี้ทำไมคุณพูดไม่ได้อะใช่ไหมถ้าคุณเป็นคนอเมริกันแล้วก็มาบอกว่าผมพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ละ มันมันมันกระไรกระไรอยู่ใช่ไหมเกิดที่ลอนดอนแล้วมาบอกว่าผมภาษาอังกฤษไม่ได้ครับ I cannot speak English นะเกิดที่ลอนดอนคุณรับได้ไหมรับไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นช่วยตระหนักนิดหน่อยนะอยากจะให้ที่ผมพูดที่ผ่านมานี่คือไปเบื้องหลังการถ่ายทำนะว่าทำไมผมพยายามพูดภาษามลายูเพราะว่าอาจารย์สุมานก็พูดภาษาไทยแล้วผมคิดว่าไม่จำเป็นจริงๆผมอยากจะพูดมลายูเลยทั้งทั้งทั้งชั่วโมงที่ให้กับผมแต่ผมเห็นเอ็นดูบางคนก็ฟังไม่รู้เรื่องก็พยายามสลับไปสลับมาให้ให้จับประเด็นได้นะครับ นะฝากให้กับบรรดาแม่แม่พ่อแม่ทั้งหลายนะฮะ อิบูอิบูบับบับช่วยนึกถึงตรงนี้ด้วยผมเองก็พยายามสู้อยู่กับเรื่องนี้กับในบ้านนะว่าลูก เรียนสามัญก็พูดภาษาไทยนะแต่ว่าลูกเข้าใจเพราะว่าผมผมบอกภรรยาว่าพูดมาลายูกับลูกนะเพราะว่าคือภาษาไทยไม่ต้องห่วงแล้ว เราจะบอกผมกำลังจะบอกว่าคนมาลายูปัตตานีนี้ได้เปรียบเวลาข้ามไปมาเลเซียเนี่ยคนมาเลเซียเนี่ยจะเก่งภาษาอังกฤษภาษามลายูใช่ไหมแบบบ้านเรานี่สามภาษานะภาษาอังกฤษได้ภาษาไทยได้แต่เพิ่มภาษามลายูอีกนะสามภาษาได้เปรียบแต่คนมาเลเซียเนี่ยภาษาไทยไม่ได้นะแต่ภาษาอังกฤษเราก็ได้ภาษามลายูเราก็ได้นะนะผมก็เลยใช้โอกาสนี้จะประกาศให้ทุกคนได้รับรู้ว่าเดือนเมษาเนี่ยผมมีโครงการเล็กๆนะผม ผมมีโครงการเล็กๆที่จะจัด โครงการเขาเรียกอะไรนะฝึกทักษะภาษาพื้นฐานกับลูกหลานเดี๋ยวผมจะโพสต์ประกาศลงในในโซเชียลมีเดียในของกลุ่มนี้ด้วยนะอาจจะจัดที่นี่นะจัดที่มัสยิดเราในประมาณสัก สามสี่ วัน สักห้าวันประมาณนี้เดี๋ยวผมค่อยโพสต์แล้วก็ใครสนใจก็ อาจจะมีค่าใช้จ่ายนิดนึงเพราะว่าเราต้องจ่ายค่าแอร์ สำหรับห้องนี้นะฮะอาจจะไม่ได้ฟรีนะเพราะว่าแต่ผมยินดีจะช่วยนะครับเพราะดูแล้วสำหรับผมเนี่ยผมมองในมิติของผมเนี่ยหนักนะ ถ้าคุณถ้าคุณถ้าเราอยู่เนี่ยผมเคยพูดล้อกับเพื่อนอ่ะ นี่ท่านนี้ไม่ใช่สุโขทัยนะเนี่ยหรือพิษณุโลกนะครับนี่ไม่ใช่นครสวรรค์นี่คือปัตตานีเพราะฉะนั้นคุณจะต้องได้ภาษาอย่างน้อยสองภาษา ภาษาไทยนี่โอเคเลยเด็กเราเก่งแต่ภาษามลายูสิครับเป็นภาษาที่อัลลอฮ์ให้กับเราโดยเฉพาะเลยทำไมเราไม่ยอมศึกษาไม่ทำไมเราทิ้งอ่ะนะเราทิ้งทำไมอัลลอฮ์ให้กับเรานะอัลลอฮ์สร้างแต่ละเผ่าพันธุ์นี้พร้อมกับภาษาแต่ทีนี้เราเราไม่เอาเลยเหรอเราเราจะทิ้งอย่างนั้นเหรอครับผมว่าอย่าให้เราเราทุกคนคิดตรงนี้ด้วยนะครับก็ณโอกาสนี้ ขอมาขอมาอัพด้วยนะถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาที่ ตอนที่เขาเชิญมาพูดตรงนี้นะสักห้านาทีอาจจะมีหลุดบ้างเนี่ยผมต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าผมเองก็เป็นสามัญชนปุถุชนธรรมดาคนหนึ่งที่อาจจะ มีอารมณ์บ้างร้อนประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นต้องขออภัยด้วย Minta maaf lah ko dan saya berdoa supaya uh, amalan kita sepanjang bulan Ramadan ini diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan kita diampun dosa kita dan kita akan berjaya menjadi mukmin dan solehin. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.